สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่อำเภอคงนะครับ อยู่ที่ตำบลเทพาลัยใกล้ๆกับจุดที่เขาจะจัดพืชสวนโลกปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะนี่ถ้าเกิดใครมานี่ห่างจากจุดจัดพืชสวนโลกประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ ก็จะมาเจอสวนกระบองเพชรที่เยอะที่สุดในแถบนี้ครับ มีตั้งหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คือ คอนโดนางฟ้าครับ ตอนนี้กำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ยครับโอ้โห ต้นหนึ่งมันออกดอกเต็มไปหมดเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็ จะชอบบานตอนเช้าตอนกลางคืนเนาะมาถึงตอนเช้าๆเนี่ยแล้วมันก็จะหุบ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังเป็นดอกพุ่มอยู่ แล้วมันก็จะมีลูกติด หลังจากที่ออกดอกนะครับ ช่วงนี้ดอกเยอะมาก ครับอ่า วันนี้ผมจะมาคุยกับเจ้าของสวนกันหน่อยว่าเออเขา เอามาปลูกยังไงมีไอเดียยังไงในความคิดยังไงถึงได้มาปลูกต้นกระบองเพชรเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ครับ นี่นี่ออกลูกด้วยเนี่ยครับอืม อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับในคลิปยาวๆสัมภาษณ์เจ้าของสวนครับ ติดตามได้ทางช่อง TH dara นะครับ หรือว่าเพจ TH dara Channel นะครับ อ่าดูก่อนครับ ใครที่สายกระบองเพชร ใครที่ชื่นชอบกระบองเพชรต้องอย่าพลาดเลยครับ